มันได้เปื่อยผักขมจะเอาไปเปื่อยสักหน่อยผู้เฒ่าว่ามีแขว ผมอยู่ที่ตกอีกเนาะเมื่อคืนตกแค่ว่า ชุ่มแล้วเนาะวันนี้เนาะ
จุ่มแล้วมื้อคืนตกแห้งขึ้น
ตกแค่ว่าเขาไป
ลวกผักกินกับหยังนี่
นี่ก็ปนกบ
ฝนไปไต่กบคือจะได้เนาะมื้อคืนเนาะฝนตกเนาะ
ได้พอได้กินทุกคนอยู่
ฝนตกแห้งเลยมื้อคืนนี่
แอดมินก็ไปไต่กบมาจะปนกบให้กินเช้า เอ้ยฝนตกแห้งแห้งสองเทียเจ้ เทียที่แรกก็
เสียสองแห้งโดนเลย
เทียสองก็แห้ง
โดนเติบเด้
มันตกสองเทียเนาะ มันตกสองตั้ง ลวกผักกินกับป่นกบ เห็นเปียจักหน่อยก่อน มันลำไยสีขุน อย่างงามเลย ไม่ไงหรอ ซ้ำก่อยไปถึงซ้ำไหมเนาะ ลำไย
ทำเลิก
ซ้ำบ่
ทำหน่อยกาแฟ
โอ้ย แม่นบ่
น้อยก็กาแฟทำหน่อยกาแฟละ
ใกล้สิพอก้อยแล้ว ใกล้ซ้ำนิ้วก้อยแล้ว เดี๋ยวซิมมันบ่ทันได้เปื่อยนะ ซิมผักหม
มันเปื่อย
มันเปื่อย มันบ่เปื่อยมันบ่แซ่บ ผู้เฒ่าบ่มีแขวไม่หยาบ ลวกมันเปื่อยเลย ลวกข้าวเดียวตัวไปเอาเกลือใส่ เบิ่งบักนาวกูมีกระดูกต้นหลังบ้านกระดูกต้นหน้าบ้านกระดูกบักนาว
กินบ่ทันเลยยามบ่มีก็บ่มี
แต่ว่าต้นหน้าบ้านได้กินเบิดปีเด้
รดน้ำบ่ใส่เลย
รดน้ำมัน พายุหุ้มดับแก่เบิดแล้ว บ่ได้กินแล้วปีหน้าพุ่นแล้วมันพายุหุ้ม ก็จะได้กินไหม ปีหน้าก็จะได้กินใหม่ผักมะรุม คือเขาตกเลยเนาะเจ้าเนี่ย
งัดอยู่
ไม่ได้ไปทำงานเนี่ย ได้ไปทำงานเนี่ย เจ้าเนี่ย โอ้ผมขึ้นป่ากับบ่แห้งเกินเนาะ พอดีๆ บ่ทันเจียอยู่ เจียก่อน